แบบฝึกหัดท้ายบท สมดุลกลม สี่ นะครับ ข้อที่สิบนะครับ เขาบอกว่าไม้เมตรสม่ำเสมอนะครับ มีน้ำหนัก แปด นิวตันนะครับ วางนะครับนำมาวางไว้บนพื้นโต๊ะนะครับ โดยระดับนะครับ โดยที่ปลายข้างหนึ่งนะครับ ยื่นออกไปจากขอบโต๊ะ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ยื่นออกมาอย่างนี้นะ เราทำให้เป็นเมตรนะครับ ทำให้เป็นเมตร แสดงว่า ไม้เมตรก็มีหนึ่งร้อย มีหนึ่งร้อยเซนใช่ไหมครับ ก็อยู่ในขอบโต๊ะเท่านี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักที่ตกลงเนี่ย มันก็จะตกลงครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ ก็คือถ้าเราวัดจากนี้มานะ ก็คือ ศูนย์ จุด วัดจากนี้มานะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็วัดตรงนี้ต่อนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน น้ำหนักก็จะตกตรงกลางตรงนี้นะครับ ตกตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็คือ แปด นิวตัน ตกตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาออกแรงกดที่ปลายข้างนี้นะครับ F ออกแรงกด ถามว่าจะต้องออกแรงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ นะ ทำให้มันกระดก ก็คือเราต้องกำหนดจุดหมุนนะครับ ให้อยู่ตรง ตรงจุดตรงกลางนี้พอดี เพราะงั้นเนี่ย เราก็ดูนะครับ ว่าแรงหมุนยังไง กำหนดเลยนะครับ ซิกมา M เท่ากับศูนย์ เพราะงั้นโมเมนต์ทวน เท่ากับโมเมนต์ตามนะครับ โมเมนต์ทวนนะครับ ก็คือ F คูณด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับ ส่วนโมเมนต์ตามก็คือ แปด คูณด้วย ไปถึงจุดหมุนตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้คือ ศูนย์จุดสอง เอามาลบกันก็เป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็ย้าย ศูนย์จุดสอง มาหารนะครับ เราก็จะได้ แปด คูณ สาม หาร สอง นะครับ สอง ตัดได้ สี่ ได้ สิบสอง นิวตันนะครับ